สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยือนฮอกไกโด และเรามาฮอกไกโดสิ่งที่ไม่ควรจะพลาดนั่นก็คือมาที่ศาลเจ้าฮอกไกโดหรือที่เรียกกันว่า ฮอกไกโดจิงงุนะครับก็ช่วงนี้ เรามาปลายๆฤดูหนาว อากาศดีครับ แต่ว่าหิมะก็ยังมีอยู่มากพอสมควรนะครับ ฮอกไกโดนะครับถือว่าเป็นเมืองใหม่ อายุ100 กว่าปีหลังจากที่มีการอพยพจากเกาะใหญ่หรือเกาะฮอนชูขึ้นมาอยู่ที่นี่โดยบรรดาเหล่าซามูไรต่างๆนะครับ ซึ่งมาก่อร่างสร้างตัว แล้วก็ยกฐานะเป็นรัฐอิสระได้แค่1 ปีนะครับ ครับศาลเจ้าแห่งนี้ก็สร้างเมื่อปี 1869 นะครับ ในยุคสมัยพระจักรพรรดิเมจินะครับ ก็ สร้างให้แก่องค์เทพทั้ง 4 และก็รวมถึงสมเด็จพระจักรพรรดิเมจิด้วยนะครับ ก็คือ ยุคสมัยบุกเบิกเกาะใหม่ๆ เพราะฉะนั้นบนเกาะแห่งนี้จึงไม่มีวัดเก่าไม่มี ศาลเจ้าอายุเก่าแก่นะครับ เพราะว่าเป็นเกาะที่มีคนมาอยู่
เปิดทางเดิน
ใหม่นะครับ ก็วันนี้เรา อากาศเย็นๆนิดนะครับ แต่ว่าก็สวยงามไปอีกแบบนะครับการที่มาเที่ยว
เอาไปพรวนดินไหมเนี่ย
ฮอกไกโดในช่วง ฤดูหนาวนะครับผม มาหน้าหนาวครับก็มีแต่หิมะ แต่ถ้ามาช่วงซากุระประมาณปลายเดือนเมษา สวยมากครับ เพราะว่า ศาลเจ้าแห่งนี้อยู่ติดๆกับสวนมารุยามะนะครับ
รอเจิมนี่ไง
ซึ่งเป็นสวนที่มีต้นซากุระเยอะแยะมากมาย และมีเทศกาลชมซากุระด้วยนะครับ
ถ่ายรูปก่อนได้ไหมไม่งั้นรวมกันไม่ได้อะ
ก็เอาไว้มีโอกาสก็มากันนะครับ เบื้องหน้าที่เราเห็นนี้นะครับ เวลาเรามาศาลเจ้าในประเทศญี่ปุ่นก่อนจะเข้าไป
ความลำบากของประเทศหนาว
ขอพรหรือเข้าไปไหว้ก็ต้องมีการล้างมือบ้วนปากตามประเพณีนะครับ ก็เอาน้ำที่รองจากที่เขาไหลลงมาจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เทตรงอุ้งมือนะครับลงไปบ้วนนะครับ ไม่ใช่เอา กระบวยที่เขาเตรียมไว้ให้ มาที่ปากเรา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ทำกันนะครับผม
なんか私調べ、なんか丸山の方のいいのあったんだよな。
ก็บรรยากาศด้านหน้าของศาลเจ้าหลักนะครับ ก็ตบมือ2ครั้งคำนับโยนเหรียญก็อันก็เป็นพิธีกรรมในการมาไหว้ศาลเจ้ากันนะครับผม